โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WaterCat Channel นะฮะ และนี่ก็คือ Very Little Nightmare EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะ มา อย่ามารอช้า เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ นี่กดไปเลย สำหรับ ผมต้องขออภัยด้วยที่เรียกน้องว่าน้องเหลือง จริง ๆ แล้วมันเป็นคนละคน จริงแล้วเป็น น้องที่ใส่ชุดสีเหลืองคนแรก ผมเพิ่งรู้เนี่ยแหละ โอ้โห ตกใจเลย แล้วจะเรียกน้องว่าอะไรดี น้องเหลืองที่ตัวเตี้ย เรียก น้องเตี้ยแล้วกัน <laughs> เนาะ เรียกน้องเตี้ยแล้วกัน มา น้องเตี้ยไป เอ๊ะ อะไรไม่รู้ เข้าตามนมไปก่อน เข้าตามนมเดี๋ยวก็มีอะไรดี เข้าตามนม มี อันนี้ดึงไม่ได้ ไฟ ทำอะไรก็ไม่ได้ ทำไม่ได้ เอ๊ะ เอ้ย หมายความว่าอะไรอ่ะ ให้ยืนตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ ไม่น่าใช่มั้ง อะไรไม่รู้ อันนี้ก็ไม่ถึงหรือ เอ๊ะ อ๋อ ต้องใช้นม3หน่อ ถึงจะเปิดได้ ทีนี้นี่แหละปัญหาล่ะ ว่าผมจะ ไปเอานมยังไงวะ ไม้นี่เราผลักล่วงแล้วมันยังไง เอาช็อกก็ไม่ได้ มันเป็น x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  แล้วก็ชี้ แล้วก็ มีคนมีวาดรูปไล่จับ โนม งง <laughs> ผมงงอ่ะ อันดับแรกผมต้องหาไอ้จุดๆกับไอ้ x x นี้ให้ได้ซะก่อน ถ้าจะเปิดเราต้องอุ้มโนมลงมา ฉะนั้นเราต้องหาอะไรที่มัน พาดนมได้ มี3 มันเป็น3คูณ5ตัว x ตรงกลาง แล้วก็ซ้าย แล้วก็ขวาขวา แล้วก็ซ้าย เนี่ย ข้างบนเนี่ย มี x อยู่แค่อันเดียวเลย แล้วเป็นแบบกด ใช่ไหม x ตรงกลาง แล้วก็ ซ้ายปะ แล้วก็ ขวา ขวา แล้วก็ซ้ายปะ อ่ะ โอ้โห ก็หาไปดิ อ่ะแล้วมันมีให้กระโดดดุกๆทำไมตรงนั้นมีให้โดดหลอกด้วยนะ แม่งเอ้ย อะไรก็ไม่รู้ แล้ว ปีนได้อ๋อโอเค แล้วไงอ่ะ ปีนได้แล้วยังไง ต้องลากอะไรมาแน่เลย ลงสิ นี่ไงเราต้องไปมีรูตรงนี้เราต้องหาทางไปตรงนั้นให้ได้ ขึ้น มาตรงนี้ เอ้ย เฮ้ย เอ๊ะ มีที่เกี่ยวเหรอ ผมก็สามารถเอามาเกี่ยวไอ้นี้ได้ดิ เฮ้ยเด็กนอน ไปไหน เฮ้ยนอนไปไหนอะมาจากไหนอะ ผมเกี่ยวไอ้นี้ได้ใช่ไหม ก็จะได้ฟิล อ่ะฮะ พอได้ฟิลแล้ว เราก็จับยัดตรงนี้ ดึงออกเสียบเข้าไปอ้าว แหละ แล้ว กด มีอะไรออกมาเต็มไปหมด สีแดงอันนี้น่าสงสัยมากๆ มันไม่มีเกี่ยวๆมาอีกอันหนึ่งแล้วเหรอ ขอรอดูหน่อยสิมาเป็นปกติหมดเลยทีนี้ต้องไปดูสิมีอะไรอีก เมื่อกี้นอนวิ่งอยู่แถวๆนี้ เราสามารถเอาไอ้นี้กลับคืนมาได้ไหมอ่ะมันเป็นของเราอ่ะ ไม่ได้แล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมีที่ปีนนี่หว่าใช่ไหมปีนที่ปีน ผมปีนได้ อยากเห็นคนไทยปีนได้ อ้าวรู้แล้วผมตั้งผิดจุดว่ะเมื่อกี้ ไหนลองผ้าแดงดิ เนี่ย อันนี้น่าจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่าง ผ้ามันน่าจะรุ่ยลงมาผมเดานะ เนี่ย พอผ้ามันรุ่ยลงมาเราก็จะปีนอันนี้ได้ ทีนี้ต้องหาทางผลักกล่องให้มันมาทับ ผ้ามันจะได้ไปเรื่อยๆเอ้ยหรือลองเอาผ้ามาไว้ตรงนี้ไหม อีกนิดนึง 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 มันจะกระโดดได้ไหม ฮึบ เรียบร้อย ทีนี้รอผ้าเลย เอาว่า อัจฉริยะว่า เฮ้ย puzzle มันยากนะในมือถือเนี่ยผมว่าแบบมันทั้งครีเอทีฟและยากในเวลาเดียวกันน่ะ ใช้ได้ใช้ได้เลยนะไม่มาเตีย มาเร็ว มาเร็ว เดี๋ยวมือถือดับเร็ว มาเร็ว มาเร็ว มาแล้ว ฮึบ ดี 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 แค่นี้ ไม่เห็นยากเลยง่ายมากเอาจริง ขอเดินไปหน่อยนะ นี่เขารีดผ้าเหรอ หรือเขาทำอะไร ปีนได้ แล้ว อ๋อมันเดี๋ยวมันจะหัน ร้อน อ่ะอุ้ย มัน ไม่ไอ้นี่ไปเหรอ งั้นผมไอ้นี้ก่อนแล้วกัน นี่ก่อน แล้วก็จิ้ม แล้วก็ลงมาลงมาลงมาดิลงมาดิ อ่ะโอ้ย ช้าไปหน่อย แต่ผมว่ามาถูกทางว่ะจิ้มเฮ้ ไปเร็ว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  เห็นไหมพอดี ไปเร็ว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  อ้าว อ้าวโอ้ย เดี๋ยวนะ คือแน่แล้วว่าไอ้นี้มาตรงนี้แน่นอนแต่ทีนี้ ยังไงอะ อ๋อมีประตูโธ่ โอเคโอเคโอเคอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง ถอดปลั๊กก่อนถอดปลั๊กก่อน เสียบ โอเคโอเคผมเห็นประตูแล้วผมเห็นประตูแล้ว ไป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  เนี่ยมีประตูโธ่ <laughs> มันมองยากอ่ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอันนี้เปิดได้ปะไม่ได้ ปีนได้ไหม ไม่ได้ อ๋อก็ประตูอีกนั่นแหละอ่ะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ขึ้นได้แน่นอน แต่ก่อนขึ้นดูซิว่าทางขวามีอะไรเผื่อมีของ เฮ้ยมีให้ซ่อน ทำไมถึงมีให้ซ่อนกันนะ ประหลาดจังเลย เฮ้ย ข้างในนี้มีอะไรเอ่ย มีกอง เป็นภูเขาเลากาอ๋อต้องไปเอากุญแจอันนั้นมาเปิดแน่ๆเลย ต้องล่อมันมาเหรอ ก็ไม่มีที่ซ่อน ใจไม่ดีเลย ขึ้นนี้ เข้าไปข้างในอ่ะฮะ เดินดอกแดกไป ปิด โอ้ <laughs> แบนอะเมื่อกี้ แล้ววิธีหลบคืออะไรอะ โดดลงมาเหรอ โดดลงมาได้ไหมได้ โดดลงมาในถังผ้าได้โอเค ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ คือมันดูไม่ออกเลยว่าอันไหนฉากอันไหน interact ได้ เออ เอา มีเจอด้วย อ่าฮะ ไปก่อนนะ ฮะโอ้โห ยากนะเนี่ยยากนะเนี่ยเร็วเข้าเร็วเข้าน้องเตี้ยเร็วเข้าเร็ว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 น้องเตี้ยสู้เขามา กด ตึกแงก โดดลงมา มองแล้ว มาทางนี้ เอ้ย เอ้าทำไมไม่ไปอ่ะ ผมคิดว่ามันอาจจะต้องวิ่งไปเอากุญแจก่อนไง ล่อมานี่ กระโดดลงถัง จังหวะหัน แล้วมันจะหันขวาตลอด เนี่ย ถ้าไปทางเนี้ย เนี่ย รอด ผมวิ่งผิดทางนี่เอง ไม่ใช่แข่งกับความเร็ว แข่งกับแม่งนี่แหละ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาเอากุญแจ ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นละ ถูกไหม แล้วเราจะไปยังไงอ่ะทีเนี้ย มันจะไม่มาเหรอ นี่มันปะเลยนะ มันบะเลยนะ เฮ้ยไม่ปะว่ะ เอ้าทำไมไม่ปะอ่ะ มันไปไหนอ่ะ มันไปไหนอ่ะ เฮ้ย โอ้ มันอยู่นี่ จ๊ะเอ๋ ต้องเดินตามหลังคุณพี่เขา มา เข้าใจละ เข้าใจละ ฮึบฮึบฮึบไปนี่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 เข้าในนี้เข้าในนี้เข้าในนี้เข้าเร็วฮึบ เห็นเหรอ ไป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  ไปเร็ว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 เข้าเร็วเข้าเร็วฮึบ เกือบไปละ อ๋อทีนี้จังหวะ นี้ ออกมาไปเร็ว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  เข้าเข้าเข้า ใส่ไม่น่าเห็น เห็นเว้ย <laughs> ไม่คิดว่าจะนึกว่าจะใส่ไปเลยแบบไม่เห็น วิ่ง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 เข้าเข้าเข้ากลางเข้ากลาง ออกมาออกมาไปแล้วไปแล้วเร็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 วโอเค เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เอากุญแจมาไขตะปูได้ เปิดตะปูได้ สุดยอด อะไรวะเนี่ย ใบให้หน่อยได้ไหม <laughs> ห้องแล้วห้องนี้คืออะไร โอเค แล้วถ้ามาหมุนล่ะ หมุนมันก็จะเบาลงยังไง โอ้ยร้อนอยู่ดีเหรอ เอ้า หมุนได้หลายทีเหรอ ไหนลองหมุนเยอะๆได้ไหม อ๋อได้เว้ยเฮ้ย เอ้า สบาย ขึ้นนี่ เอ้ย ลงนี่ เข้าประตู แล้วก็ขึ้นข้างบนใช่ไหม แล้วก็ เอ๊ะ เชือกเหรอ อ่าฮะ หา อ๋อ เราต้องการเอาไขควงที่อยู่ตรงนั้น แล้วเราต้องการพ่นลม ซึ่งเราต้องใช้ รถเข็นอันนี้ ในการผลัก แล้วก็ ดักทางไว้ เพราะถ้าเกิดว่าเราปิด ลมมันก็จะไม่ออก พอลมมันไม่ออก มันก็ไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราต้อง ลองมาอย่างนี้ แล้วก็มาเวทเทเบิลมัน พรุ่งนี้ก็ไม่ถึงดูทรงไปอย่างเงี้ย แสดงว่ามันต้องมีรูหนึ่งที่มันปิดได้เว้ย แล้วอีก2รูแบบมันจะมีรูหนึ่งที่แบบ มันจะปะทุแรงอะ ถ้าอย่างเงี้ย ปะทุนี่ที่กินกับน้ำพริกอะเหรอ อันนั้นปลาทู เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เล่นมุกอะไรไม่รู้ เนาะ อันนี้ปรับความดัน อ๋อ อ๋อมีสูตร โอเค อันนี้น้อยสุด เพราะนั้นเราต้องเปิดนี่ก่อนบดึง อ่าฮะ แล้วก็ ลองเช็คซิ นี่แรงทั้ง3อัน นี่ไง อันนี้มีแค่อันเดียว แล้วก็ผลักมา เนี่ย เราก็จะเดินแบบสบาย ฉลุยตุยตุย ไง easy โอ้โห puzzle นี้ยากเหรอเนี่ย ผู้พัฒนาเกมคะขอ puzzle ยากๆกว่านี้หน่อยนะฮะ แบบมันง่ายไปอ่ะ <laughs> อันนี้ อ๋อ โอเค อ้าว ก็ได้เลยปะ อ๋อ อันนี้ใช้อันสุดท้าย อ่ะฮะ เป่าบรู เรียบร้อย เฮ้ย อย่างง่าย อย่างคล่อง โอ้โห เล่นแบบ 800 IQ แล้วนี่เราเอาไขควงไปทำอะไรนะ เอาโข่งควงไปทำอะไร เอามาแล้วยังไม่รู้เลยว่าไปทำอะไรเนี่ย ทำไมผมถึงต้องการไขควงวะ เพราะเหตุใด ผมถึงต้องการไขควง เนี่ย คือหยิบไอเทมมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่า เอามาเพื่อ อ๋อ นี่ไง มาเอาสกรูตรงนี้ออก อีกทีนึง มี2สกรู แล้วดึงแล้วไง ฮึบ ไอ้ชา เออ มึงเอาอย่างนี้เลยเหรอ ดึง โบ๊ะเขาให้ทีนี้ไปหมุน อันที่สอง โอ้ โอเคถ้าอย่างนั้นแล้วก็ต้องขอโกงหน่อยนะต้องใช้วิชารู้อนาคต นี่ไงล่ะ มาเด มาเด มึงมา ไปกองไปกอง ไม่ได้ไปกองนี่นะ แอบได้ไหมแอบได้ไหม ไม่ได้ แอบไม่ได้ แสดงว่าช่วงชิงความเร็วนี่นะ ไปก่อนนะไปก่อนนะไปก่อนนะไปก่อน เอ้ยจะถึงอยู่แล้ว โหมันต้องเร็วจริงอะดึงคันโยก คล่องมากเล่นหลายทีจัด เร็วเร็วเร็วไปเร็วรีบไปเร็ว ไม่ทันหรอกโว้ย มันต้องเร็วจริงของอย่างนี้นะโอ้ แมงมุม โอ้ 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 โอ้โห อย่างนี้โอ้โหเลยฮะ โอ้โหโอเคงั้นวันนี้ผมต้องพอไว้เท่านี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับ Very Little Nightmare กันต่อใน EP หน้านะส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยฮะ สวัสดีครับ